เกือบเดือน
ไผบ่เดือนผมเป็น2 ปี 3 ปีพวกยังบ่กินนี่ผมมากินนี่
ตีนบวมครับตีนไข่บวมคือหัว
เสี่ยวบ่เสี่ยว นวก
เอาบาดนี้ครับ
เออทีนี้แม่นจังแม่น
มากินปลาเหอะปลาเหยาะปลาครับ
ปลาหา
ขาหันแจฮะคุณครับแจขาอันนี้ปลาเหยาะปลาเหอะปลาหา
ต้องพิเศษ
มาเอาปลาอัน
ช่องพิเศษเออ
ส่งโค้งกุเตาครับส่งกุเตาคนว่า
นาวากันนาคูนกิน
ครับส่งกุเตา หันว่าเอาเจนึงก็ว่าคอวังเรา
เออ
ใช่วังเขา
เอาอุ้ยหรือ
แต่เก่าก็ว่าเฮ้ออุ้ยที่เลี่ยนแล้วดังที่สุดครับข้าวตะกี้เอาย่ำได้ว่าโอ้ยนี่เบิด
อุ้ยซื้อทีเดียวนะ
เออมีหอด ปลาฝาติดข้าวตะกี้
เออดีแล้วป้าฟ้าครับ
ที่ว่านะครับมันก็ไปตาม การตามเวลาครับปลามันก็หน่อยลง บ่หน่อยกับปลามันก็ตัวหน่อยลง แต่กี้หัวปลาโดเฮ็ดก้อนเสาเพิ่นว่า
เด้อ อันปิ้งปลา
เดี๋ยวนี้หัวปลาโดกับ
ปิ้งใส่ไฟมันสิใหม่
ก็จำได้
หัวปลาโดกับซ้ำหัวโอ้ยนี่ครับพี่น้องเนี่ย
ครับหัวปลาโดกับจำหัวปลาโดเลย ครับโอ้ยน้ำจิ้มด้วยท่าน มัดขาครับ มัดขา คนลุงเนี่ย
เคนดงนาหว้าช่องยูทูบเบอร์ใหญ่
ท่าน ผอเนี่ยท่าน อาเซียเจ้าของหยังคน
สอนอบน้อม สอนอบน้อม
สอนอบน้อมเนาะ
น้ำหวานขายจะน้ำหวานตอนนี้บ่ขายพวกแอลกอฮอล์
เจ้าของน้ำ
วุ้นพี่น้องเอ้ย หวานจอยพี่น้อง หวานจอยเอา มาข้อวุ้น
แซ่บเลย
สดๆใหม่
เข็ง
หวานจอยเอา
เอามี มันหำมันออกบ่อยากให้เพิ่นบ่
เบิ่งเอายาดีจักโบกนี่มัน
แล้วมันถามหาเราได้นี่ถามหาเราได้
เอาไหมเอาไหมแม่ตัว
ถามหาได้มันทางเพศนี่
ขโมยบวมหมด
กินไล่มันทางเพศ
นี่นอนมีบ่ได้
ทางเพศนี่
สุดยอดเลยครับเว้ย อันนี้
ผมเกาหลี
ห้างยังครับ
นะไอ้ส้มเกาหลีไทย
โอ้ส้มเกาหลีไทย ครับผมครับบ่
หาเดซาน
สรรพคุณ
ครับเป็นผลงานอาเหอะมื้อนี้ครับ เนาะย่อเลยลุ่มเข้าไปเลย
เออถึงว่าไปคืนแล้ว เดี๋ยวล้างศพเจ็ด
ยังบ่นั่นแหละ โอเค เตียงก่อน
โอ้ ขนาดนั้น โอ้โห ก็ได้
ออกมา
ฟังนะ เท่านั้น
ตีหนูอีเลือ
เอาตัวนั้นมาผูกนะ ตัวนั้นนะ
บ่ เขาจะเลือก
เลือก
เลือกเอา เลือก เลือก ตัวน้อยตัวใหญ่
เลือกแต่ขาวๆ ก็ได้ มันจะเลือกกันง่าย เอาเลือก
ตัวนี้ดึงออกมาทางนี้ เอา อุ๊ย ตัวข้างใน ครับ จับอันนี้มาดู จับดึงออกมาทางนี้ ดึงออกไปก็ได้
ขึ้นกลางออก
ดึงออก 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 ไอ้ ม้วนไปทางเจ้าพี่ หรือตัวหั้นมันสกปรกตัวหั้น เอา เลือกตัวใหญ่เอา เลือกตัวใหญ่ เอาไว้ติดตัวใหญ่ เอามาดิ หาที่ตัวมันไฟนี่แหละ ไฟหลายขนาดนี้ว่าอยู่ เอากองไว้ทางข้างเจ้าน่ะ ซัก นั่นแหละครับ วางไว้ เดี๋ยว ตัวหันสกปรก เพราะว่ามันมีอะไร
ครับ นี่เป็นผลงานการเอาเหอะมื้อนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยความสุขละหก เพราะว่ามีฝนตกลงมานะครับ
ปลา ปลา
ปลาครับ ปลา
นั่นสิวัดอะไรเนี่ย พอดี ไปนี่เลย แล้วเบิ่งเด้อ จามมื้อแลง
อันนี้บ่ใหญ่
เออ ดูขนาดนี้ มันอยู่พุ้น พุ้น พุ้น ตัวใหญ่สุดอันนี้ โอ้ย ไปเยอะแล้ว
เอา ลืมมาเลือกตรงนี้ก่อน
สาวมันขยะอันออกเลย
ถ้าเอาแต่ตัวฝามานี่เราก็ไปการโลด คือหันข้าวโพดมัน แล้วเอามาโยนตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ บ่เน่า บ่เน่า ปลายังเน่า เอาขึ้นน้ำมันที่นี่ ไป บ่ไหวแล้วเสียเอ้ย ไห้แล้ว ขี้แล้ว
ปลาเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงเนาะ
บ่มาเลี้ยงเป็นเลย
มี
แต่ปลาเลี้ยงไฟครับผม
มันก็พันอยู่เด้ อยู่นี่
ตัวมันไฟก็มีเลย
เรื่องปลาโดตัวนั้นอยู่ไส ปลาโดอยู่ไส
เข้ามา เข้ามา
อยู่ถังไว้เด้อเสี่ยเด้อ ถังปลาเขาเนี่ย เดี๋ยวมาเนี่ย
เอาตัวมันไข่ออกไปเลย ตัวที่ว่าเขาเนี่ย เขาจะขวดเสื้อกันเนี่ย
ปลาเป็นตัวออก เอาหน่อยจังขวดเอาโลดนะ
เอาจะของขวด ขวดเอาโลด ไข่มันน้อยนี่ เนาะ นี่ครับ สามตัวนึง
เนี่ย
ตัวอ้วนก้นแม่นหลาย นี่นะ
บ่กว้างก็เลย
เออ ปลาฮ้องแล่นหัวพู้นเลยก็ได้
เดี๋ยวเขาก็แล่นเลยเหรอ
เอ้ย แล่นจะลักหนีอยู่ป่า
ลักหนีเลยเนี่ย
แม่นบ่ ป่ากับป่าอุบาทเนาะ
ป่าเนาะ บ่แม่นหนองป่าเนาะ
อันนี้ก็ไปก่อนเลย
ย่านตัว
โอ้ย มันบ่หยังดอก
บ่ป่าบ่เหยียบใครอยู่
มา
เออ
บ่มีของใครเหมือนกัน
ใช่อยู่ ใช่อยู่
ฟ้าฮ้องแล้วก็บ่ได้ยินเนาะ แล้วก็ว่าย้าน แล้วย่านที่มัน
อันยากแต่ละเที่ยนี่มันนะ เล่น
อันนี้โอ้ย นี่ว่าดูเด้อ ให้จะเห็นนั่นก็แล้วแต่เด้อ
มันก็เกินแล้วก็เฮานะ น้ำมามันติดกัน เดี๋ยวเสร็จไปหมด มันมาก็จะได้อยู่หรอก ห้าคนเฮาอยู่หรอก
เอาใหม่
สิร่วมก้นท่าได้บ่ ครับ
บ่ตกว่าสิตำบ่เอาเลย
บ่เอาเลยเนาะ เอาเลย บ่ต้องเอาไปยาก
หาหล่อเจ้าว่าดกกว่านี้เนาะ
โอ้ย มันกระดกซ้ำ จับจับซ้ำตัวเก่าบ่อยู่นี่ แต่ปลานี่เขาบ่อยู่นี่
เขากับปูดำ
ครบแล้วบ่ หกคนนี่ แน่ แม่นา แม่นา เบิ่งดู แน่ๆ เรียกก่อนเฮาปัดปันที่แล้วก็
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับนะครับ